สวัสดีครับ ผมมานพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ อยู่ที่เทเวศน์กลางคืนนะฮะ สามทุ่มละอันนี้จุดรับบัตรคิวด้วยนะฮะ
ไอ้ผสมหมดหรือยังป้า
อาตือข้าวมันไก่ครับคุณผู้ชม
เรียบร้อยแต่ก็บางนะจ๊ะเธอเหลือแค่นี้เองนะเธอ
จับเบอร์ก่อนครับ
ตรงไหน
ได้เบอร์ร้อยฮะเขาบอกว่าต้องไปนั่งโต๊ะแล้วก็จับเบอร์ก่อน
น่องธรรมดาจานนึงแล้วก็พิเศษสองป้าพิเศษสองนี่ไม่สั่ง
มีซีอิ๊วดำด้วยค่ะ
ครับผมแป๊บนึง
พอในจานที่พูดเนี่ย
แล้วเขาเรียกเบอร์ถึงค่อยมาสั่งนะครับ สุดยอดครับต้องจับเบอร์ก่อน ตรงนี้เหมือนอยู่หน้าธนาคารไทยพาณิชย์ครับธนาคารพาณิชย์สาขาตลาดเทเวศน์นะฮะ เรื่องคลองผดุงนะอันนี้เดินมาจากเส้นสามเสนเส้นหลักนิดเดียว เก้าแปดแล้วครับคิว ร้อยนะ ก็ติดตาม Channel feelthai ใน YouTube นะครับ F W L T H I อ่าก็ต้องใส่ ยู แอล ไว้บ้างนะครับ เพราะว่าป้องกันคนก๊อปนะฮะ ใครมาก็ ใครไปเจอที่ไหนก็ตามมาดูที่เดิมที่ต้นฉบับนะครับ รอคิวครับ คิวหนึ่งร้อย ตามคิวไปแล้วนะครับ ผมสั่ง ไก่สับเนื้อหนัง ไม่อกนะครับ แล้วก็ข้าวมันเปล่าหนึ่งจานนะฮะกินที่นี่ ขับมาร้านนี้ต้อง เอารับบัตรคิวก่อนนะครับ แบบวินมอเตอร์ไซค์พอได้คิวแล้วเนี่ยเขาจะเรียกตามเบอร์ เราก็เดินไปสั่งว่าจะเอาอะไร รู้สึกจะร้านชื่อ อะไรเนี่ยอาตือป่ะ ก็อันนี้มาแล้วนะครับ จานละแปดสิบบาทนะครับ แล้วก็อันนี้สิบบาทก็เป็นทั้งหมดเก้าสิบบาทนะฮะแล้วก็มี น้ำจิ้มนะครับมีขิงแล้วก็โอ้โหน้ำซุปถ้วยใหญ่เบ้อเริ่มเลย มาให้หนึ่งถ้วยนะครับ กินหมดหรือเปล่าเนี่ย นี่ครับก็มา ชิมกันนะครับไก่ นี่น่าจะเป็นสะโพกนะ หนังแวววาวน่าทานมาก อืม อร่อยครับ จิ้ม จิ้มนะครับ มีเต้าเจี้ยวเป็นสไตล์เต้าเจี้ยวขิง อืม น้ำจิ้มอร่อย ข้าวครับ เม็ดไม่ได้เลียวเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ มีเกาะติดกันบ้างนะ แล้วก็ใช้ได้ครับ เม็ดอาจจะไม่ร่วนมาก แต่ก็โอเค อืม อร่อยนะ น้ำซุปครับ
น้ำครับ
อืม น้ำซุปอร่อยอ่ะ มี
รวมหรือแยกกันครับ
ไม่ใช่ธรรมดาครับ น้ำซุปนี่ มีมะนาวดองใส่ด้วย
เก้าสิบร้อยสามสิบร้อยสาม
ไม่ใช่น้ำซุปจืดๆแบบน้ำซุปไก่ทั่วไป อืม ขิงมาเยอะดีครับชอบ อืม ถ้าเป็นจานก็มี สี่สิบ สี่สิบห้า บาทนะครับ ราคา วันนี้อยากสั่งพิเศษเพราะดูไก่แล้วน่าทานมาก แหวกแนวครับ ต้องใช้บัตรคิวนะครับ ถึงจะสั่งได้ อืม แต่ก็เป็นการแก้ปัญหาให้ดีที่ดีนะครับ คนเยอะเวลาถ้าคนเยอะ
พี่จะได้เห็นสายหมอบเลยอะบอกให้อะ
อืม
พี่เห็นผมสายหมอบเลยอะ ไม่เรียนวันไหนคือนอน ไม่เรียนคือนอน
เดี๋ยวกินต่อครับ ครับก็ กินหมดแล้วนะครับ ข้าวเหลือหน่อยนะครับ เพราะว่า กิน รีวิวหลายอย่างอิ่มครับ ต้องยอมรับแล้วก็ขออภัยที่ กินข้าวไม่หมด แต่ว่า ถ้าจะกินข้าวหมดทุกมื้อที่รีวิวหรือที่ลองชิม ผมคงต้องอยู่แถวนั้น นานเป็นเดือนนะครับ อันนี้ก็ต้องขออภัยจริงๆนะครับ น้ำซุปอร่อยมากนะครับ ก็ทานน้ำซุปไปประมาณครึ่งถ้วยนะครับ เดี๋ยวก็จ่ายตังค์ครับผม แล้วผมจะพาไปดูตรงบัตรคิวอีกที นี่ครับร้านอาตือข้าวมันไก่เลิศรส สี่สิบ สี่สิบห้าบาท
Trời mổ tí mổ à?
ก็นี่จุดบัตรรับบัตรคิว ก็ร้านข้าวมันไก่อาตือครับด้านนู้นนี่ก็ ถนนสามเสนนะครับมีเซเว่นแล้วก็เดินเข้ามานี่คลองผดุงนะฮะ นะครับร้านอยู่ตรงนี้หน้า ธนาคาร ไทยพาณิชย์นะครับสาขาเทเวศน์ขายในกลางคืน แล้วพบกันใหม่กับ Channel feelthai ใน YouTube ครับสวัสดีครับ